ก๊อกก๊อกก๊อก รู้หรือยังว่าสามคำเนี้ย คนจีนเขาไม่ได้เรียกว่าเต๋อตี้เต๋อนะ อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทาดา จากที่เคยเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะคะว่า รู้ไหมว่าสามคำเนี้ย คนจีนเขาไม่ได้เรียกว่าเต๋อตี้เต๋อนะ เออ ซึ่งเราจะมาอธิบายกันว่าทำไมนะคะ เราเชื่อว่าคนที่เรียนภาษาจีนทุกคนเนี่ย มักจะต้องพบกับสามคำนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือคำว่า เต๋อ ตี้ แล้วก็ เต๋อ แต่ทุกคนรู้ไหม ว่าจริงๆสามคำเนี่ยอ่านถูกเสียงเหมือนกันทั้งหมดเลยนะ นั่นก็อ่านว่า เต๋อนั่นเองค่ะ แล้วทำไมคนไทยหลายๆคนเนี่ย เขาถึงเรียกว่าเต๋อตี้เต๋อ เออ อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม อยากรู้เปล่า งั้นเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลย
A few moments later.
การที่คนไทยหลายๆคนเนี่ยเรียกว่าเต๋อตี้เต๋อ นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาที่ต้องการจะสื่อสารว่าใช้เต๋อตัวไหนในการพูด หรือว่าใช้ในการแต่งประโยคเนี่ย ก็มักจะหาคำที่คำเรียกที่เข้าใจกันได้ง่าย หรือเป็นคำศัพท์ง่ายๆเลย เพราะอะไรคะ เพราะอะไรถึงทำแบบนี้ เพราะว่าตัวอักษรมันเยอะเกิน ตัวอักษรจีนนะคุณพี่ มันเยอะเกิน ใครจำหมด ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมคนหลายๆคนเนี่ย หรือว่าคนบางกลุ่มเนี่ย พวกเขาถึงเรียกคำนี้ว่าเต๋อตี้เต๋อนั่นเองค่ะ เพราะคำเหล่านี้เนี่ยเป็นอักษรที่มีหลายเสียงเลย เช่นตัวแรกเลย เราไปดูกัน ตัวนี้ ตัวนี้ อ่านว่าตี้ค่ะ เป็นคำที่มาจากคำว่าตี้ฟางที่แปลว่าสถานที่นั่นเองค่ะ และเต๋อตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เลย สามารถอ่านออกเสียงได้ว่าเต๋อที่มาจากคำว่าเต๋อเต้านั่นเองค่ะ ซึ่งแปลว่าได้รับ คนไทยเราหลายๆคนเนี่ยเลือกวิธีการเรียกเป็นเต๋อตี้เต๋อเนี่ย เพราะว่าเป็นคำที่เราเคยเรียนกันมา แล้วก็เข้าใจได้ง่ายอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งแตกต่างจากคนจีนนะ เวลาที่พวกเขาเนี่ยต้องการจะสื่อสารกันด้วยคำพูดที่จะใช้คำว่าเต๋อเนี่ยตัวไหนเนี่ย พวกเขาจะมีการเรียกโดยการ เน้นการบอกองค์ประกอบของตัวอักษรนั้นๆแทน พูดไปไม่เห็นภาพใช่ไหม ไม่เห็นภาพ ทำไงทีนี้ เอ้า งง ไปดูตัวอย่างไงคะ มีตัวอย่างให้ดูด้วย จะอธิบายให้ฟัง เอาละค่ะ เรามาดูเตอะตัวแรกกันค่ะ เตอะตัวแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือเตอะตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับน้องตัวนี้กันใช่ไหม เตอะตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่าปายเฉาเตอะนั่นเองค่ะ ก็คือเป็นการแยกองค์ประกอบออกมาให้เห็นภาพโดยการบอกว่าเป็นตัวเตอะที่ประกอบด้วยตัวอักษรปายที่แปลว่าขาว และอักษรเฉาที่แปลว่าช้อนนั่นเองค่ะ และเตอะตัวที่สองที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือเตอะตัวนี้ ซึ่งเตอะตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่าถูเหย่เตอะนั่นเองค่ะ ก็คือการบอกว่าเป็นตัวเตอะที่ประกอบด้วยตัวอักษรถูที่แปลว่าดิน และอักษรเย่ที่แปลว่าก้อนนั่นเองค่ะ ส่วนเตอะตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือเตอะตัวนี้ ซึ่งเตอะตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษตรงที่จะบ่งบอกแค่ครึ่งด้านซ้ายของตัวอักษรนี้นะคะ โดยเรียกว่าช่วงเหรินเตอะนะคะคำว่าช่วงเหรินเนี่ยหมายถึงคนสองคนนะคะ คือคำเรียกของตัวอักษรด้านข้างก็คือตัวนี้ ซึ่งจะไม่ได้พูดถึงตัวอักษรด้านข้างอีกตัวนะคะ ซึ่งคือตัวนี้ค่ะ แต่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 ก็สงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมคนไทยเนี่ยถึงไม่ค่อยคุ้นเคยเลย กับการเรียกเตอะทั้งสามคำเนี่ยเหมือนกัน งงอะ งง งงเนาะ งง เหตุผลแรกเลยนะคะ ก็คือในแบบเรียนเนี่ยหรือว่าบทเรียนต่างๆเนี่ยเราจะพบเตอะตี้เต๋อเนี่ยไปทีละตัวนะคะ ตามลำดับ และกว่าจะเรียนจนครบทั้งสามตัวเนี่ยหรือมีการนำมาเปรียบวิธีการใช้กันจริงๆเนี่ยต้องเรียนไปอีกสักพักเลยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาจีนเนี่ยและเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะได้เรียนคำว่าตี้ฟังหรือว่าคำว่าเต๋อเต้าไปก่อนแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุผลที่สองเลยนะคะ ก็คือการเรียนภาษาจีนจากอาจารย์ชาวจีนที่ท่านเนี่ยมาจากประเทศจีนนะคะ อาจจะทำให้ได้ยินการเรียกป่ายเฉาต่อทูเยตี้หรือว่าช่วงเหรินเต๋อนะคะบ่อย แต่การเขียนเนี่ยไม่ได้ถูกนำเสนอหรือว่าเน้นมากนักนั่นเองค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาจารย์เขาเนี่ยจะเน้นเรียกหรือว่าพูดนะคะทำให้บางครั้งเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นเฉาตัวไหนนะคะ ที่แปลว่าช้อนหรือว่าตัวไหนเนื่องจากคำนี้ใช้ไม่บ่อยนะคะ หรืออาจจะใช้แค่ในสถานการณ์เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่นในโรงอาหารหรือว่าในการรับประทานอาหารเท่านั้นค่ะ และเหตุผลสุดท้ายนะคะ เหตุผลความเป็นไปได้อีกประการหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการเรียนภาษาจีนสมัยนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นการเรียนแบบเร่งรัดนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะเรียนแค่ภาษาจีนพื้นฐานเพียงวิชาเดียวนะคะ และบางคนเนี่ยไม่ได้เรียนวิชาฮั่นจื้อหรือว่าวิชาอักษรจีนนั่นเองค่ะ ตั้งแต่แรก ซึ่งการเรียนลักษณะนี้เนี่ยอาจจะทำให้ตกหล่นประเด็นหรือว่าองค์ประกอบของอักษรจีนเหล่านี้ไปได้เช่นกันค่ะ ซึ่งเหตุผลที่นำมาเสนอนะคะ ก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยในการแสดงให้เห็นว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่นะคะ ที่เรียนภาษาจีนเนี่ยถึงเรียกสามคำนี้ว่าเตอะตีเต๋อนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็หวังว่าทุกคนที่เรียนภาษาจีน หรือว่าสนใจในการเรียนภาษาจีนเนี่ยจะได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์จากเราในคลิปนี้นะ
أحمد محسن، أحمد محسن.